คาร์ซีทเด็กแรกเกิดมาตรฐานใหม่ปลอดภัยรอบทิศทาง คาร์ซีทเด็กแรกเกิดครูโตะค่ะจากแบรนด์ Ailebebe นะคะ รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับ Head Support นะคะ หนาถึง 100 มิลลิเมตรเลยค่ะ ป้องกันการกระแทกได้อย่างมั่นใจ ติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ค่ะ มาพร้อมมาตรฐานความปลอดภัยใหม่จากยุโรป R129 หรือว่า ISI นั่นเองค่ะ โดยมีการทดสอบการชนทั้ง 4 ทิศทางเพื่อความปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้น คาร์ซีทรูปทรงไข่ค่ะโอบล้อมทารกรอบด้านนะคะ มาพร้อมการ์ดด้านข้างขนาดใหญ่ ป้องกันการกระแทกด้านข้างได้อย่างปลอดภัยค่ะ Baby Cat Technology ค่ะ ระบบพนักพิงยุบตัวอัตโนมัติ ช่วยรองรับแรงกระแทกและปกป้องกระดูกสันหลังเมื่อเกิดอุบัติเหตุ โครงคาร์ซีทค่ะผลิตจากไฟเบอร์กลาสนะคะ มีความแข็งแรงทนทานมากกว่าพลาสติกโดยทั่วไปค่ะ ขาค้ำคู่ปลอดภัยค่ะ มาพร้อมระบบแจ้งเตือนเมื่อติดตั้งไม่ถูกต้อง มาพร้อมช่องระบายอากาศรอบตัวถึง 1,695 ช่องเลยค่ะทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี หลังคาขนาดใหญ่ค่ะ ป้องกันรังสี UV ได้ถึง 99%